สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สำบายดีสุผู้สุคน ฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งโขงฝั่งยุโรป พี่น้อง ข้าแต่ <coughs> เรียนหนังสือเมียผู้ใหญ่บ้านบ่ได้มาสวนหลายมื้อแล้ว มาหาบักถั่วพี่น้องมาหาเก็บบักถั่วหาเก็บผัก วันนี้บรรยากาศดี ฝนไม่ตกก็เลยจะมาเก็บผัก โอ้ย อันยุงก็สิคันเด้บัดนี้พี่น้อง ยุงก็สิคันแต่ว่ายุงหลายเด้อพี่น้องฝนตก อัน หาเก็บผัก มดก็กัดเด้บัดนี้ มดก็กัด เก็บบักถั่วพี่น้อง เก็บผัก ไปทำอาหาร เด้อพี่น้องหาเก็บผัก หาเก็บผัก ดอกแคนำพี่น้องเก็บดอกแคนำ ดอกแคอัน ดอกแคกำลังสิออกดอกพี่น้อง อันนี้ดอกแคสีขาว สีแดงก็มีเด้อพี่น้อง สีขาว เก็บ ดอกแคไปทำกับข้าว สีขาว สิเอาไปลวกกินกับป่นพี่น้องเอาไปลวกกินกับป่น อันนี้สีขาว อันนี้สี นี่พยาบาลก็อาการบ่ค่อยดีพี่น้องเป็นหวัด2มื้อแล้ว เป็นหวัด2วันแล้ว เป็นหวัด2วันแล้ว หาเก็บผัก กระเจี๊ยบ อันนี้เขาเรียกอะไรมะเขือไข่เต่าเลยพี่น้อง มะเขือไข่เต่า เอาไปชิม เอาไปชิมดูอร่อยไหม พยาบาลพานิกกี้มาเที่ยวสวน มาชมสวน นิกกี้ say hello นิกกี้ say hello บ่ได้ไปเฮ็ดงานกันก็พากันเฝ้าหัวเฝ้าสวนอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง เขาว่าหยังติเขาล็อกดาวน์ไปไสก็บ่ได้ เฝ้าบ้านอยู่นำหั้วนำสวนกัน ตามรั้วตามสวน เก็บบักพริกบักเขืออยู่นำหั้วนำสวน
You don't put down he go.
อ๋อ no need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 
Okay, ah?
โอเค แต่ว่ายามฝนนี่ระวังยุงอย่างดีเลยพี่น้องสั่นบ่ได้ยุงกัด ยุงก็กัด เก็บมะเขือพี่น้อง หาเก็บผักนำหั้วนำสวนไปกิน คิดว่ามันน่าสิเก็บได้เลยพี่น้องนี่เพราะว่า มะเขือไข่เต่าว่าซั่นว่า มะเขือไข่เต่า มะเขือไข่เต่า มะเขือไข่เต่ามะเขือเปราะ 1 2เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเก็บดอกแคกัน ดอกแค สีม่วงพี่น้อง สีม่วงก็มี สีม่วงก็มี สีขาวก็มี โอ้ย เก็บไปหนึ่งป่า เก็บไปหนึ่งป่า พาพี่น้องเลาะเก็บผัก เก็บผักตามฮั้วตามสวน อันฝนตกยุงหลายๆเด้พี่น้องในสวน ฝนตก ยุงมันหลาย ผักอีตู่ก็งามๆพี่น้อง ผักอีตู่ โอ้ กระเจี๊ยบ ผักกระเจี๊ยบก็กินดี กินดีมีประโยชน์ ย่างมาสวน เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศ วิวบรรยากาศ ซอยบ้านเมียผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งรถในหมู่บ้านนะพี่น้อง สังเกตดูรถในหมู่บ้าน เป็นหยังคือรถหลายแท้วะติ เพราะว่าล็อกดาวน์ไปไหนกันไม่ได้ ออกบ้านไม่ได้ ก็เลยรถจอดทั้งนอกบ้านทั้งในบ้าน พากันจอดเต็มถนน นี่คือซอยเมียผู้ใหญ่บ้านอาศัยอยู่นะคะ ซอยบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านอาศัยอยู่ มาทางนี้ก็สิเป็นจั่งซี้ ซอยสามแยกนะคะ นี่สามแยก สังเกตดู สิบ่มีรถแล่นเด้พี่น้อง โดนๆ ค่อยสิมีรถมาเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเขาห้ามวิ่ง เขาห้ามออกนอกบ้าน นอกเสียจากว่ามีธุระอิหยังจำเป็นจั่งซี้ ค่อยสิไปได้พี่น้อง ถ้าไม่มีธุระเขาก็ห้ามออกนอกบ้าน ไปไสมาไสก็ต้องใส่หน้ากากพี่น้อง บ่ใส่หน้ากากกะโรคภัย เมียผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่เด้อพี่น้อง เป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดสองมื้อแล้ว แต่ว่า ก็กินยา กินยา กินยาดูอาการ ดูอาการถ้าว่าตัวเองมีไข้ก็สิไปโรงพยาบาลไปตรวจอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่คิดว่าสิบ่เป็นอิหยังดอก เพราะว่าก็มันถืกฝน บางทีเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนมันก็ธรรมดา มันถืกฝน บัดนี้ก็อาจสิมีขี้มูกอิหยังนิดหน่อย ฟังเสียงเว้าก็สิฮู้พี่น้อง ฟังเสียงเว้าก็สิฮู้ เพราะว่ากินยาทิฟฟี่ไปสองมื้อแล้ว เพราะว่าคันมื้ออื่นหรือว่าจั่งใด คันอาการบ่ดีขึ้นก็สิไปโรงพยาบาลไปตรวจ ไปเช็คเบิ่ง เดี๋ยวนี้โรคภัยมันลามพี่น้อง ซอยหน้าบ้านสังเกตดู ถนนปกตินี่รถสิแล่นวุ่นวันวุ่นวันเนี่ยพี่น้อง ซอยบ้านเมียผู้ใหญ่บ้าน ช่วงนี้ไม่มีรถเลย เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ เพราะว่าเมืองที่เมียผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่เขาล็อกดาวน์พี่น้อง เขาล็อกดาวน์ ห้ามออกนอกบ้าน จนเอาออกนอกบ้าน นอกจากว่าสถานแบบว่าเหตุธุระจำเป็นอีหลี <coughs> ค่อยสิออกได้ เพราะว่าโรคมันภัยมันติดหลาย มันลามเร็ว แถวบ้านเมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันลามกันเยอะ เนี่ยสังเกตดู ไม่มีรถวิ่งเลย โดนๆ ค่อยสิมีรถวิ่งผ่านมาเทื่อนึง เนี่ย มึงจะซอยบ้านเมียผู้ใหญ่บ้าน รถจอดกันเต็มเลย จอดนอกบ้านในบ้าน มันก็สิอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า หยุดเชื้อเพื่อโลก โรคภัยไข้เจ็บ โอเคพี่น้อง ถ้าจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็เมียผู้ใหญ่บ้านก็มาถ่ายให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าออกไปไสบ่ได้ บางทีก็สิเครียดนะพี่น้อง บางทีก็สิเครียด จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า ยังไงถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้เมียผู้ใหญ่บ้านแหน่เด้อจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ล่ะ สวัสดีค่ะ